ข่าวไรเดอร์นะครับอัปเดตสั้นๆนะครับในวันนี้นะครับก็วันนี้นะครับ Robinhood นะครับเพิ่งโพสต์มานะครับว่า Robinhood เปิดอบรมแล้วนะครับในวันนี้นะครับด่วนจำนวนจำกัดนะครับวันที่ 24 นะครับถึง 26 นะครับแล้วก็ 29 นะครับถึง 30 มกราคม 2567 เปิดอบรมนะครับงาน Food Mart และก็ Express นะครับครบจบในรอบเดียวนะครับรอบ 9 โมงถึง 10 โมงครึ่งนะครับแล้วก็รอบบ่าย 2 นะครับถึงบ่าย 3 โมงครึ่งนั่นเองนะครับที่ห้องอบรมนะครับชั้น 2 นะครับ อาคาร Robinhood นะครับ EV นะครับก็คือนะครับที่สาขาวงสว่างนั่นเองนะครับก็คือศูนย์ EV นั่นเองนะครับก็ search ไปได้เลยนะครับว่าตลาดวงสว่างนะครับพอดีว่าน้องนะครับเขาแบบถามหนึ่งมานะครับเอ้ยพี่อยู่ตรงนี้มันทำไมมัน search ใน map ไม่เจอนะครับบางที map อาจจะยังไม่อัปเดตก็ได้นะครับแล้วก็เฉพาะนะครับพื้นที่ในกรุงเทพนะครับแล้วก็ปริมณฑลนั่นเองนะครับก็ตอนนี้ Robinhood เปิดรับคนแล้วนะครับเงื่อนไขในการอนุมัติเปิดระบบนะครับก็คือคุณสมบัตินะครับตามเงื่อนไขที่กำหนดนะครับแล้วก็เข้ารับการอบรมนะครับแล้วก็ผ่านการทำแบบทดสอบนะครับตามเกณฑ์ที่กำหนดนะครับแล้วก็เอกสารครบถูกต้องนะครับแล้วก็ประวัติอาชญากรรมนะครับต้องผ่านตามเงื่อนไขนั่นเองนะครับแล้วก็มีหลักฐานการยืนยันในการสั่งซื้อเสื้อแจ็คเก็ตนะครับเพื่อนๆนะครับสามารถสแกน QR code เพิ่มเติมได้เลยนะครับเดี๋ยวหนึ่ง ขึ้นไว้ให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับไอ QR code ใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็สมัครผ่านแอป Robinhood นั่นเองนะครับก็คือตอนนี้ ปกติเวลาเราเข้าแอป Robinhood เนี่ยมันก็ยังไม่มีรอบอบรมให้เราใช่ไหมครับหรือบางครั้งเนี่ยก็จองรอบอบรมเนี่ย52 สัปดาห์บ้างเป็นปีบ้างนะครับแต่ตอนนี้มีให้เลือกแล้วนะครับก็รีบไปเลือกนะครับก่อนที่จะเต็มนะครับก็เปิด ไวปิดไวนั่นเองนะครับสำหรับ Robinhood นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีคอมเมนต์มานะว่าเปิดรับคนอีกแล้วเหรออะไรแบบนี้นะครับก็คือหนึ่งก็แบบเปิดรับคนอีกแล้วเหรอนะครับเพราะว่า ต้องบอกว่า Robinhood ก็งานอาจจะไม่ได้เยอะแยะมากมายขนาดนั้นนะครับแต่อย่างว่านะครับเขาก็เปิดรับคนเรื่อยๆนะครับมาแทนคนที่แบบไม่รับงานนู้นงานนี้อะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับผมก็นั่นแหละใครยังไม่ได้มี ID เป็นของ Robinhood เนี่ยก็ลองไปสมัครได้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับ Robinhood นะครับเป็นค่ายที่ค่ารอบเยอะที่สุดแล้วนะครับเริ่มต้นนั่นเองนะครับของทาง Food Delivery นั่นเองนะครับก็วันนี้หนึ่งมีข่าวไรเดอร์นะครับมาอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับเหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดปุ่มติดตามให้ช่องของหนึ่งด้วยนะครับ